ก็สวัสดีครับ ก็นี่ก็เป็นโทรศัพท์ของกิจนะครับทุกคน นี่ก็เป็นเวลาตี 1 และผมเนี่ยตื่นมารอบที่ 2 แล้วนะครับ รอบแรกเนี่ย 4 ทุ่มนะที่ผมตื่นมานะ ผมได้ดูเวลานะ แล้วผมก็กิจเนี่ยหายไปตั้งแต่ 4 ทุ่มแล้วทุกคน ผมเนี่ยได้ดูเวลานะ ตอนนั้นเป็นเวลา 4 ทุ่ม ผมตื่นมาเนี่ยไม่เจอกิจ และผมเนี่ยก็ได้เริ่มเอะใจนะว่ากิจเนี่ยไปไหนนะ เพราะว่าตอนผมตื่นมา 4 ทุ่มเนี่ย ผมก็คิดว่ากิจเนี่ยไปถ่ายท้องหรือไปทำอะไรนะ แต่เนี่ยตั้งแต่ 4 ทุ่มนะ กี่ชั่วโมงแล้ว 3 ชั่วโมงกว่าแล้วนะทุกคน กิจเนี่ยได้หายไป ซึ่งมันไม่ปกติแล้วนะทุกคน ซึ่งเอาอาวุธติดตัวอะไรเนี่ย กิจก็ไม่ได้พกไปเลยนะ อยู่ในกระเป๋าหมดเลยนะทุกคน ซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องออกไปหากิจนะ และเห็นปากผมเบี้ยวอย่างเงี้ย ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะ เส้นประสาทของผมเนี่ยอักเสบนะ เดี๋ยวทุกคนจะหาว่าผมเนี่ยพิการ ไม่ใช่นะครับทุกคน ยังหายได้อยู่นะ แต่ว่ากิจตอนนี้เนี่ยไปไหนก็ยังไม่รู้เลยนะ ผมเนี่ยเป็นห่วงนะ เดี๋ยวต้องออกไปตามหานะทุกคน ขณะนี้เนี่ยผมก็ต้องรีบไปตามหากิจแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยกิจได้หายไปนานมากทุกคน มันไม่ปกติ ผมกลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับกิจนะทุกคนนะ ไป เดี๋ยวเราไปตามหากิจกันเลยทุกคน ไป พี่ๆ ครับ ตอนนี้เนี่ย ผมจะมาตามหากิจนะ ไม่รู้ว่ากิจเนี่ยไปไหนนะตอนนี้ เดี๋ยวเราเนี่ยเริ่มเดินทางออกจากกระต๊อบกันเลย ไปเลยครับพี่ๆ ผมเนี่ยได้ถือโทรศัพท์ผมด้วยของกิจด้วยนะ ไม่ดีเลยนะแบบนี้ทุกคน กิจหายไปแบบนี้ก็ ผมเนี่ยรู้สึกไม่ดีเท่าไหร่นะ ผมเนี่ยต้องออกมาตามหาเพื่อนนะ เพื่อนเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ผมคงรู้สึกแย่นะทุกคน ไม่ดี ไม่ดีแบบนี้ กิจไปไหนวะ ก็ถือสองอันก็ไม่ถนัดด้วยนะทุกคน กิจเว้ย ผมไม่ได้กล้าตะโกนเสียงดังนะทุกคน กิจเว้ย ที่ผมหายใจแรงเนี่ย ผมไม่ได้เหนื่อยนะทุกคน ผมกังวลนะ กังวลว่าเพื่อนเนี่ยจะเป็นอะไรหรือเปล่านะ เพื่อน โห ทางมันรกมากเลยทุกคน ผมเนี่ยอาจจะมาผิดทางก็เป็นได้นะ โอ้ เดี๋ยวลองเปลี่ยนทิศทางก่อน ผมเนี่ยกับกิจเนี่ยเข้าป่ามากันแค่สองคนนะทุกคน พีและทู่เนี่ยไม่มากับพวกผมเลยนะ ก็ตอนนี้ก็ผมได้หามาเกือบ 15 นาทีแล้วนะ ก็ยังไม่เจอวี่แววของกิจเลย และไม่เจอรอยเท้าอะไรนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่ากิจเนี่ยไปถ่ายท้องถึงไหนนะ 3 ชั่วโมงอะทุกคน ผมตื่นมารอบแรกก็ไม่เจอ ตื่นมารอบสองก็ไม่เจอ แต่รอบสองเนี่ย ผมดันเอะใจนะว่าเพื่อนทำไมไปนานจัง หรือว่าจะเข้าห้องน้ำรอบสอง ผมเนี่ยก็รอสัก 10 นาทีนะ กิจก็ไม่กลับมานะ ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องนะ มันไม่ใช่แล้วทุกคน ผมก็เลยต้องออกมาตามหากิจนะ ถ้าไม่เจอเนี่ย ผมก็คงจะนอนไม่หลับนะคืนนี้ ต้องตามหาเรื่อยๆทุกคน ระหว่างที่ผมคุยกับพี่ๆหรือคุยกับกล้องนะ ผมก็มองซ้ายมองขวาตลอดนะ เพื่อเป็นความปลอดภัยของผม ตัวผมเองนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราเนี่ยตามหากิจกันต่อเลยนะทุกคน ไม่รู้ว่ากิจเนี่ยไปอยู่ที่ไหน แต่ผมเนี่ยจะไปตามหาด้านขวาผมนะ ผมเนี่ยมีลางว่าอาจจะเจอกิจทางด้านนั้นนะ ซึ่งถ้าไม่เจอเนี่ยก็อาจจะกลับมาหาทางข้างหลังก็ได้นะ ไป เดี๋ยวไปหากิจกันต่อเลยครับทุกคน เนี่ยทุกคน มาก็ตั้งนานนะยังไม่เจอเลย ผมเริ่มจะรู้สึกแย่แล้วนะ ไม่เจอเพื่อนแบบเนี้ย ผมเนี่ยพกเหรียญติดตัวไว้ตลอดนะ เผื่อมันจะเกิดอะไรขึ้นนะ แต่กิจเนี่ยไม่ได้เอาอะไรไปแล้วนะทุกคน ถ้ากิจไปแล้วกิจเจอคนดีนะ ผมก็จะอุ่นใจนะ แต่ถ้าเกิดเจออะไรที่ไม่ดีแล้วทุกคน มันจะเกิดอะไรขึ้นนะ นี่ก็เป็นซอกไม้เก่าๆนะ ที่มันผุพังแล้วนะทุกคนนะ ผมว่าน่าจะไม่มี น่าจะต้องกลับไปหาข้าง ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่กล้องเนี่ยมันมืดนะ เพราะว่าไฟฉายของผมเนี่ยมันก็ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะทุกคน เดี๋ยว ตอนนี้เนี่ยทางมันรกมากทุกคน ผมต้องหาทางมุด ผมมาผิดทางทุกคน ทางนี้ ทางนี้ทุกคน ทางนี้ โอ้ย กิจเพื่อน กิจ โอ้ ไปไหนคนเดียวแบบนี้ไม่ดีเลยนะกิจ เจอเนี่ยผมจะต้องตักเตือนกิจบ้างนะทุกคนนะ นี่มันในป่านะ นี่มันไม่ใช่ในบ้านนะทุกคน ไปไหนคนเดียวแบบนี้โคตรจะอันตรายนะ ไม่ดี ไม่ดีทุกคน แบบนี้ไม่ดี กิจเพื่อน มืดไหมทุกคน โอ้ย มืดอะทุกคน ผมว่ากิจเนี่ยไม่น่าจะอยู่แถวนี้นะ ผมจะลองไปตามหา หรือว่ากิจเนี่ยอาจจะกลับไปที่กระต๊อบแล้วทุกคน ผมต้องกลับไปดูนะ เดี๋ยวจะกลับทางเดิมนะทุกคน จะกลับทางเดิมเพื่อจะเจอเก็บกับกิจนะ ไปทุกคน โอ้ กิจเพื่อน โอ้ อากาศก็เย็นนะ แต่เหงื่อผมเนี่ยตกไม่หยุดเลยนะ ผมไม่ได้เหนื่อยนะทุกคน อย่างที่ผมว่าผมกังวลนะ ถ้าไม่เจอเพื่อนนี่ยุ่งเลยนะ ผมเนี่ยยุ่งเลยนะ ไม่ดีเลยนะทุกคนแบบนี้ มืดหน่อยนะทุกคน ผมต้องขออภัย เดี๋ยวผมเนี่ย ผมว่าผมเนี่ยต้องรีบตามหากิจจริงจังแล้วนะ ผมขอเก็บโทรศัพท์ก่อนนะทุกคน จะรีบตามหากิจก่อน ถ้าเจอเนี่ยผมจะควักโทรศัพท์เนี่ยออกมาให้พี่ๆได้รับชมเลยนะ เดี๋ยวผมขอตัดคลิปไว้ก่อนนะทุกคน ทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ยเหมือนผมเนี่ยจะเห็นกิจแล้วนะ กิจเขาป้อนอะไรอะ เดี๋ยวผมจะดูสถานการณ์ว่าไอ้กิจลูบหัวด้วยทุกคน กิจลูบหัวด้วย เขาเป็นใครกันแน่ทำไมกิจถึงมาทำแบบเนี้ย กิจกอดด้วยทุกคน เฮ้ย เฮ้ยมันมีรองเท้าใส่ด้วยอะทุกคน มันมีรองเท้าใส่ด้วย เฮ้ย เหมือนมันจะเห็นผมนะทุกคน มันสะบัดหัวทำไมอะ เฮ้ยมันมองหน้าผมทุกคนมันทำโอ้ย ทำไมมันทำคออย่างนั้นน่ะ เฮ้ยกิจกำลังป้อนอะกิจกำลังป้อนอาหารตัวอะไรเนี่ย ผมต้องดูสถานการณ์ไปก่อนนะ แล้วนะป้อนอะไรนะไม่เห็นมีอะไรในมือเลยทุกคน โหแล้วไอ้ตัวนั้นทำท่าจะกินใหญ่เลยอะ มันลูบหัวเพื่อนผม เฮ้ย เฮ้ยทำไมกิจทำถึงขนาดเนี้ย เช็ดปากให้มันด้วยทุกคน หยี เมื่อกี้เนี่ยมันมองหน้าผมด้วยนะทุกคนตอนที่กิจไม่อยู่เนี่ย ทุกคนแปลกใจไหมทำไมไฟส่องขนาดนี้แต่ทำไมกิจถึงไม่เห็นเรา มันต้องใช้มนต์สะกดอะไรกับกิจแน่ๆนะทุกคน กิจถึงมองไม่มองมาทางผมเลย แต่มันเนี่ยมองมาทางผมไม่หยุดเลยนะ สายตาของมันเนี่ย ก็ดูเอาดีทุกคน กิจยืนขึ้นแล้ว มันมีรองเท้าใส่ด้วยนะทุกคน มันเป็นใครกันแน่ ดูเหมือนจะเป็นชายวัยกลางคนด้วยนะทุกคน เฮ้ย เขานอนตุ๊ด เอ้ย เขานอนตักกิจ ไม่ใช่เรื่องนะทุกคน มันไม่ใช่ละ กิจเพื่อน กิจ เห็นไหมทุกคน ผมว่าต้องมีอะไรแปลกๆแน่ๆ ผมเรียกอะไรกิจไม่ได้ยินอะ กิจ ไอ้กิจ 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 มึงทำอะไร เฮ้ย ตัวนั้นมันกำลังลุกขึ้น เฮ้ย ไอ้กิจ เฮ้ย เฮ้ย มึงอย่าเข้ามาด้วย เฮ้ย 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 ไป ไอ้กิจ เฮ้ย ผมต้องหนีก่อนทุกคน ดูเหมือนมันจะไม่ตามผมมานะ อุ้ย มึงเป็นตัวอะไรวะ มึงเป็นตัวอะไรวะ อุ้ย กิจ ดูเหมือนกิจจะหลับนะทุกคน ผมขอควักมีดออกมาก่อน อุ้ย อุ้ย โห มันตามผมไม่หยุดเลย แม่งเอ้ย เป็นตัวอะไรวะ ดูมันจะหยุดนิ่งแล้วทุกคน เหมือนมันจะเดินกลับไปนะ คืนนี้ยังไงผมก็ต้องไปช่วยเพื่อนผมให้ได้นะ โห เมื่อกี้ทุกคน ผมหนีตัวนั้นมา ดูเหงื่อผมดิ แตกหมดเลยนะ ไม่รู้ว่ากิจทำไมมันกิจให้มันนอนตักทุกคน ไม่รู้ว่าตอนนี้มันไปไหนแล้วนะ ซึ่งผมกับนี่ผมเดินกลับมาทางที่กิจนอนลูบหัวมันตรงเมื่อกี้นะ ซึ่งไม่เจอทั้งกิจแล้วก็มันตัวไอ้นั้นเลยนะ หายไปไหนก็ไม่รู้ทุกคน แล้วก็ป่าผมเนี่ยเป็นอย่างนี้ด้วยเนี่ย ไม่ดีเลยนะทุกคน ผมเข้ามาป่าเนี่ย ไม่ดีทุกคนไม่ดีไม่ดี แบบนี้ต้องรีบตามตัวกิจกลับมากินเนี่ยยังไม่เป็นอะไรนะดูท่าแต่ว่าเหมือนจะโดน มนต์สะกดอะไรบางอย่างนะที่ทำให้กินเนี่ยเป็นแบบนี้นะทุกคน โหเมื่อกี้เนี่ยเอาซะผมหลอนเลยนะ ใครไม่หลอนเนี่ยผมให้เตะปากเลยนะถ้ามาเจอสถานการณ์แบบนี้จริงนะทุกคน หลอนจริงนะทุกคน ซึ่งเมื่อกี้นะผมถือกล้องของกิจแล้วกล้องผมเนี่ย ผมเกือบจะเฟี้ยงทิ้งแล้วนะ เกือบจะเฟี้ยงทิ้งแล้วทุกคน ก็อย่าว่าอะไรผมนะทุกคนนะ ที่ปากผมเป็นแบบนี้แล้วผม ยังช่วยเหลือเพื่อนไม่ได้เนี่ย แต่ผมเนี่ยสัญญาว่าผมจะ ช่วยให้ได้นะกิจเนี่ยเป็นเพื่อนรักของผมเลยนะ เฮ้ยใครส่งไฟวะ
เฮ้ย ทำไร
ไอ้กิจเหรอ
ใช่ใช่ มาทำอะไรตรงนี้
ไม่มึงเอาไปทำอะไรมา
ไปนู้นมา
ไปไหน
ไปห้าเข้ามาเนี่ย
ใคร
อันนี้เป็นครอบครัวหนึ่งมีผู้หญิงอยู่
ครอบครัวไหนกิจ
เป็นครอบครัวผู้หญิงทั้งหมดเลย
มึงบ้าเปล่า ใช่เหรอ
อันนี้ออกมาทำอะไร
ออกมาหามึงเนี่ยมึงหายไป3 ชั่วโมงแล้ว มึงจะหายไป 3 ชั่วโมงจะ4
จริง
ชั่วโมงเนี่ย
ไปแค่แป๊บเดียวเองเมื่อกี้
แป๊บเดียวว่าอะไรนี่ดูจะตี 2ละ ตี 2จะตี 2:30แล้วเนี่ย
ไอ้ตี 2แล้วเหรอ
เออมึงดูเวลาเนี่ย
กูออกไปตอนอันนี้ ตอน4 ทุ่มกว่า อันนี้กูคิดว่า5 ทุ่มกว่าอยู่มึงเนี่ยไม่ได้เอา อันนี้ไปเลยโทรศัพท์อะ
ไม่ใช่อะไรกินเมื่อกี้กูเห็นมึงนอนลูบหัวตัวอะไรก็ไม่รู้
ไอ้มึงได้เอาโทรศัพท์กูมาด้วยใช่ปะ
เมื่อกี้ นี่ไงโทรศัพท์มึงเนี่ย
แป๊บนึงนะ ตรงไหนเมื่อกี้ตรงไหน
นี่ถ้าแบบกูไม่อยู่เนี่ยมึงทำไงเนี่ย นี่กูไล่มาเนี่ยมึงถึงได้สติกลับมาเนี่ย
ใช่เหรอกูไม่รู้สึกอะไรนะ
เออ มึงเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยมึงหลับไปแล้วมันก็ตามกูมา
เฮ้ยอันนั้นหมวกมึงปะ
เออหมวกกูหล่นไว้เนี่ยเมื่อกี้กูหนีมันเนี่ย
นั่งตรงนี้นานยัง
กูนั่งได้ จะ2 นาทีแล้วกูนั่งคุยกับกล้องนั่งคุยกับ FC เนี่ย มึงเนี่ยหายไป3 จะ 4 ชั่วโมงแล้ว
ครับพี่
มึงไม่รู้เลยเหรอ กูเนี่ยเป็นห่วงมึงนะเว้ยกูถึงออกมาหามึงเนี่ย
เมื่อกี้มึงเห็นอะไรบ้างอะ
กูเห็นเต็มตัวเลยแล้วมึงอ่ะกูเนี่ยต้องถามมึงก่อนว่าที่มึงไปหามันเนี่ยคืออะไรคือตัวอะไร
ครั้งแรกนะอันนี้เขามาเรียกกูนะตรง
ห้องนั่งมีอะไร
เขามาเรียกตรงนี้ ตรงกระต๊อบอะกูปลุกมึงมึงก็ไม่ตื่น
อ้าวกูไม่ตื่นอีก
เออแล้วก็กูก็เดินมาก่อน เขาบอกว่า มานี่หน่อยกูก็เดินไปตอนแรก กูจำได้ว่ากูถือมีดมานะมึง
มีอยู่กับกูครบเลยกิจ
แล้วก็อันนี้ ก่อนนะ กูเดินมากูเจอ บ้านหลังหนึ่งเปิดไฟหมดเลยนะมึง พอ
บ้าเปล่าในป่าอย่างเงี้ยบ้านที่ไหนจะมีไฟ นี่ป่าลึกนะเว้ย
กูก็เดินเข้าไปนี่ใช่ป่ะ อันนี้ เข้าไปบ้านเขาแล้วก็เข้าหุงข้าวอะไรนะกูก็กินข้าวเขานะมึง กูจำได้กูกินข้าวเขา
อ่ะเล่ามาให้หมดเลย อ่ะที่มึงเจอมามึงเล่า ให้พี่ FC ฟังให้หมดเลย
เขาชวนกูกินข้าวใช่ป่ะ เป็นครอบครัวเนี่ยมีคนแก่คนหนึ่งนะแล้วก็ที่เหลือก็เป็นลูกสาวหนึ่งคน
อืม
แค่เขามีกันแค่สองคนเป็นครอบครัวนะเขาชวนกูกินข้าวแล้วก็นั่งกินข้าวแบบนั้น ก็นั่งคุยอะไรกันเนี่ย เรื่อยๆเลยกูว่ากูไปแค่แป๊บเดียวนะเพราะกูรู้สึกว่ากูกินข้าวแล้วก็คุยอะไรกับเขาเสร็จกลับมาประมาณครึ่งชั่วโมงอะ ที่มึงเห็นนี่เป็นยังไง
มึงหายคือ กูอ่ะจะไม่พูดอะไรทั้งนั้นแหละในกล้องจะจับได้ทุกอย่างเลยมึงทำอะไรอยู่ คือเอาง่ายๆมึงหายไปอาจจะ4 ชั่วโมงอะกูเดินออกมาตามมึงเนี่ยดูเหงื่อกูดิ เหงื่อเต็มตัวเลยแล้วกูก็หนีมันมา ได้ตัวนั้นแม่งตามกูไม่หยุดเลย เอาหินก้อนใหญ่เฟี้ยงใส่กูเฟี้ยงใส่กู กล้องกูจะเกือบทิ้งโทรศัพท์มึงอยู่แล้ว
ที่มึงเห็นนี่มันเป็นยังไง
ก็ผมยาวเหมือนคนป่าแต่ว่ามันอะใส่เสื้อผ้ามีรองเท้า และมันอะจะเหมือนจะมีสติปัญญาด้วย คือมันทำให้และตอนที่มันกำลังจะตามกูนะมันทำให้มึงหลับก่อน
ใช่ป่ะ
แล้วมันมองหน้ากูนะมันมองแบบอาฆาตเลยนะ มันมองแบบอาฆาตเลยแล้วมันก็ ลุกขึ้นมาแต่มันวิ่งไม่เร็วหรอกมันวิ่งมันเดินเหมือนคนแก่ค่อยๆเดินอ่ะ ถ้ามันวิ่งเร็วเหมือนไอ้พวกคนป่านะกูนะไม่รอดแล้ว
อันเนี้ยที่กูเห็นนะมันอันนี้ มัน ไม่รู้ว่ามึงเห็นเหมือนกูเปล่าแต่ว่าที่กูเห็นมันเป็น ผู้หญิงอะใส่ผ้านุ่งแค่นี้เอง
มันไม่ได้ใส่ผ้านุ่งเลยกิจมันใส่กางเกง ถ้ามึงไม่เชื่อกูนะ มึงลองย้อนกลับไปดูในกล้องมึงได้เลย กูถ่ายไว้หมดเลย
มึงเห็นกี่คน
กูเห็นคนเดียว
แต่ที่กูเห็นสองคนนะ
สองคน ไม่ใช่แล้วกิจ ในกล้องอาจจะไม่โกหกมึงเลย จริงในกล้องเนี่ยจับได้หมดจะไม่โกหกมึงเลย
แล้วกูถือไฟฉายกลับมาเนี่ย
แต่ที่มึงอันนั้นอ่ะมึงไม่ได้ถืออะไรเลยกิจ
ใช่ป่ะ
มึงไม่ได้ถือมีดไม่ได้ถือไฟฉายอะไรเลย
ตอนที่มึงเห็นเนี่ยกูทำอะไรบ้าง
มึงเนี่ยเอาอะไรป้อนมันก็ไม่รู้แล้วมึงก็เอาเสื้อมึงเนี่ย เช็ดปากมันเสื้อตัวนี้เนี่ยมึงทิ้งไปเลยนะ มึงเช็ดปากมันแล้วมึงก็ลูบหัวมันมึงกอดมันอะ
ว่ากินข้าวกับมันแล้วที่กูจำได้กูกินข้าวก็คนอยู่นะ
มึงกินข้าวกับใคร มันไม่ใช่คน กูเป็นห่วงนะเว้ยกูต้องมาตามหาเนี่ย
งั้นเดี๋ยวเรา กลับกระต๊อบไปก่อน
เดี๋ยวเรากลับกับต๊อบกันก่อนไป
เดี๋ยวค่อยคุยกันต่อเรื่องเนี้ยทีหลัง
อ่ะเดี๋ยวเราไปคุยกัน